วันนี้วันครูก็จะถือโอกาสบอกเล่าวิวัฒนาการเรื่องกฎหมายการศึกษาของไทยครับ เนื้อหาที่นำมาบอกเล่าในครั้งนี้ก็จะพูดถึงกฎหมายการศึกษาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีกฎหมายรับรองนะครับ แล้วก็สมัยเมื่อปีพุทธศักราช 2471 ที่มีข้าราชการพลเรือนนะครับ แล้วก็ปีพุทธศักราช 2484 ครับที่ว่ามีการตราพระราชบัญญัติครู แล้วก็มาในยุคปีพุทธศักราช 2523 ที่มีพรบระเบียบข้าราชการครู แล้วก็มาสู่ยุคปัจจุบันนะครับ สมัยที่ยังไม่มีกฎหมายรับรองครับ จากภาพก็จะเห็นได้นะครับ เป็นรูปการศึกษาในสังคมไทยตั้งแต่สมัยในอดีตนับตั้งแต่กรุงสุโขทัย ล้านนาไทย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะมาจนถึงสมัยการปฏิรูปการศึกษาในรัชสมัยของสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาแบบโบราณศึกษา อาชีพครูก็ไม่ได้เป็นอาชีพอันแท้จริงครับ ก็ไม่มีอาชีพครู ก็เป็นเพียงการสั่งสอนในทางศีลธรรม สถานศึกษาสำหรับประชาชนนั้นอาจจะจำกัดอยู่เพียงในวัด ในวัง ในสำนักอาจารย์ ก็อาจจะมีการฝึกฝนอาชีพบางอย่าง ก็เป็นเพียงดำเนินรอยตามบรรพบุรุษ ซึ่งจะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับผู้สอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระภิกษุตามวัดต่างๆ ก็เป็นผู้ให้การอบรมสั่งสอน ผู้สอนก็ไม่ได้รับค่าจ้างครับเพื่อเป็นค่าตอบแทนแต่อย่างใดครับ แม้จะมีผลประโยชน์ตอบแทนบ้าง ก็เป็นเพียงความพึงพอใจจากศิษย์ที่จะมอบให้ ครูนั้นก็เป็นผู้มีคุณธรรม มีความรู้ แต่ในทางสังคมนั้นก็ได้เกิดสถาบันครูขึ้น นอกเหนือจากสถาบันศาสนาและครอบครัว โดยถือว่าการสอนและผู้สอนเป็นครูคล้ายกับสถาบันศาสนา ก็เกิดความเคารพนับถือ รักใคร่ เคารพครู ความเป็นครูของไทยนั้นก็เริ่มจากคุณงามความดีที่ไม่ได้มีค่าจ้างรางวัลเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน คุณธรรมเหล่านี้ก็ยังคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ เมื่อทรงประกาศตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นในพระบรมมหาราชวังในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ พระองค์ก็โปรดเกล้าให้ข้าราชการในกรมพระอาลักษณ์เป็นครูสอน โดยพระราชทานเงินให้พอใช้จ่ายนั้นก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการจ้างครูขึ้นเป็นครั้งแรก ก็เกิดจรรยาบรรณครูขึ้น โดยทรงกำชับให้ครูผู้สอนสอนโดยอาการเรียบร้อย มิให้ตี ด่า หยาบคาย ในด้านการจัดการศึกษาสำหรับ ประชาชนครับพระองค์ก็พระราชทานเงินเดือนละ6 บาทให้แก่ครูผู้สอนซึ่งเป็นพระภิกษุหรือฆราวาส มีการตั้งงบประมาณในกระทรวงศึกษาธิการเพื่อจ้างครูแต่ก็ยังไม่มีระเบียบอันชัดเจนสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพครูก็ คงเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครูที่สอนในโรงเรียนมัธยมสังกัดกระทรวงศึกษาธิการก็มีสถานภาพเป็นข้าราชการเช่นเดียวกันเพราะ ยังไม่มีกฎหมายโดยเฉพาะก็อาจจะอนุโลมได้ว่าคำสั่งก็ดี พระราชดำรัสก็ดีพระบรมราชโองการใดๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้วนเป็นกฎหมายทั้งสิ้นเพราะสมัยนั้นก็เป็นการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับคำสั่งต่างๆของพระเจ้าแผ่นดินก็ย่อมเป็นเสมือนกฎหมาย หากแต่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรหรือกำหนดสิทธิหน้าที่ครูไว้แต่ประการใดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นก็คือเกิดสถาบันครูในลักษณะนามธรรมการสั่งสอน โดยครูโดยพระสงฆ์เป็นสถาบันหนึ่งที่ได้รับการยอมรับจากสังคมนอกเหนือไปจากสถาบันศาสนาและก็ครอบครัวนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2471 นะครับสมัยรัชกาลที่ 7 พระองค์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนนะครับก็ นับเป็นกฎหมายที่มีผลต่อสถานภาพของข้าราชการทั่วไป รวมทั้งข้าราชการครูที่สอนประจำอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลแต่ไม่ได้รวมไปถึงครูในโรงเรียนประชาบาลที่นายอำเภอหรือประชาชนจัดตั้งขึ้นครับซึ่งก็ยังคงได้รับค่าจ้างจากเงินศึกษาพลี อันเป็นเงินที่ได้เก็บ จากประชาชนแล้วก็ยังไม่ได้สิทธิตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนปีพุทธศักราช 2471 แต่อย่างใดนะครับ จึงกล่าวได้ว่าอาชีพครูในขณะนั้นต่างก็เป็นข้าราชการฝ่ายพลเรือนตามพระราชบัญญัติด้วยกันทั้งหมดก็มีสิทธิ์ต่างๆเช่นเดียวกับข้าราชการฝ่ายอื่นโดยทั่วไปนะครับก็มีสิทธิหน้าที่ เสมอหน้ากันหมด ต่อมาก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนอยู่หลายครั้ง ครูโรงเรียนรัฐบาลก็ยังเป็นข้าราชการครับแต่ก็ยังมีครูประชาบาลเท่านั้นที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการพลเรือนก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นลูกจ้างรัฐบาลอยู่ครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2488 นะครับตรงนี้ก็ในพอยต์ก็จะพิมพ์ผิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ รัฐบาลก็ได้ตราพระราชบัญญัติครูขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับ ต้องการให้ครูปกครองครูเพราะว่าอาชีพครูนั้นมีลักษณะแตกต่างจากข้าราชการพลเรือนฝ่ายอื่นตามพระราชบัญญัติครูปีพุทธศักราช 2488 นี้นะครับ ก็ได้เกิดหน่วยงานที่เรียกว่าครุสภา อันเป็นสภาของครูขึ้นซึ่งทำหน้าที่ควบคุมดูแลจรรยาบรรณส่งเสริมสวัสดิการต่างๆของครูแล้วก็ทำหน้าที่บริหารงานบุคคลแทนคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ข้าราชการครูก็ยังคงอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนครับอันเป็นกฎหมายแม่บท ในปีพุทธศักราช 2491 นะครับรัฐบาลก็ยกฐานะโรงเรียนประชาบาลสารวัตรศึกษาและครูโรงเรียนเทศบาลขึ้นเป็นข้าราชการพลเรือนตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนในฉบับที่ 4 ครับปีพุทธศักราช 2491 ก็ทำให้ครูประชาบาลและสารวัตรศึกษาได้รับความมั่นคงในอาชีพ แล้วก็มีความก้าวหน้าในอาชีพขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกับข้าราชการพลเรือนฝ่ายอื่นทุกประการ ทั้งนี้รวมถึงครูเทศบาลที่ทำการสอนอยู่ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลด้วยนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2509 รัฐบาลได้ปรับปรุง การบริหารการศึกษาประชาบาลด้วยการโอนการจัดการศึกษาประชาบาลไปให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการ แล้วก็ได้โอนบรรดาครูสังกัดกรมสามัญศึกษา ซึ่งทำการสอนอยู่ในโรงเรียนประชาบาลไปเป็นข้าราชการส่วนจังหวัด ครูประชาบาลจึงมีฐานะเป็นข้าราชการส่วนจังหวัด ซึ่งกล่าวกันว่าสิทธิหน้าที่ผลประโยชน์ต่างๆ ที่ได้รับนั้นไม่แตกต่างจากข้าราชการพลเรือน เพราะข้าราชการส่วนจังหวัดนั้นแม้ว่าจะมีพระราชบัญญัติของตนเอง แต่ก็คงใช้พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนอันเป็นกฎหมายแม่บท บังคับอยู่ในหลักการนะครับ แล้วต่อมา ในปีพุทธศักราช 2523 ครูก็มีกฎหมายเป็นของตนเองนะครับ ก็มีการเกิดพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูปีพุทธศักราช 2523 นะครับ ก็ เหตุผลที่ มีพรบนี้นะครับ อาชีพครูนั้นก็เป็นอาชีพที่มีลักษณะแตกต่างไปจากข้าราชการพลเรือนฝ่ายอื่น สมควรที่จะให้อาชีพครูนั้นมีเอกภาพ แล้วก็ในการปกครองกันเองตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับ ทีนี้ นะครับ ก็ทำ ผลของพรบระเบียบข้าราชการครูปีพุทธศักราช 2523 นะครับ ก็ เป็นพรบที่แยกข้าราชการครูทั้งปวงครับออกจากข้าราชการพลเรือนตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนปีพุทธศักราช 2518 นะครับ พระราชบัญญัติครูปีพุทธศักราช 2498 ก็ได้กำหนดให้ครุสภาเป็นทั้งผู้แทนครูดูแล สวัสดิการให้ข้าราชการครูและเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่บริหารงานบุคคลแก่ข้าราชการครูแทนกพ.และก็กจ.นะครับ เนื่องจากข้าราชการครูก็มี เป็นจำนวนมากแล้วก็กระจายอยู่ทั่วประเทศ อีกทั้งลักษณะงานตำแหน่งหน้าที่ของข้าราชการครูก็แตกต่างจากข้าราชการอื่น แต่ครุสภาก็ไม่ได้ตั้งขึ้นเป็นส่วนราชการเพื่อการบริหารบุคคลทำให้ไม่เหมาะสมที่จะดำเนินงานบริหารงานบุคคลสำหรับข้าราชการครูครับ ตามโครงสร้างและระบบบริหารการศึกษาที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างการบริหารการประถมศึกษาที่ได้มอบอำนาจการบริหารงานบุคคลสำหรับข้าราชการครูประถมศึกษาไปดำเนินการในระดับจังหวัด อันเป็นการกระจายอำนาจบริหารนะครับ ทีนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 เป็นต้นมานะครับข้าราชการครูในความหมายตามพรบระเบียบข้าราชการครูปีพ.ศ. 2523 ก็มีกฎหมายของตนเอง แยกออกมาดำเนินการในลักษณะวิชาชีพพิเศษนะครับตามลักษณะความต้องการของครูที่มีความต้องการให้ครูปกครองกันเองนะครับ ทีนี้ นะครับ พอมาถึงในยุคปัจจุบัน ทีนี้ถ้าพอมาในยุคปัจจุบันนะครับ เราก็จะเห็นกฎหมายนะครับการศึกษานะครับ มันก็เป็นกฎหมายที่ รัฐหรือผู้มีอำนาจกำหนดขึ้นเป็นกฎข้อบังคับการปฏิบัติเช่นเดียวกับการบริหารและจัดการศึกษา โดยมีรูปแบบทั้งที่เป็นพวกพระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง รวมทั้งข้อบังคับระเบียบคำสั่ง ที่ใช้บังคับและดำเนินงานในการศึกษานะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นกฎหมายมหาชนในสาขากฎหมายปกครองครับเนื่องจากว่ากฎหมายการศึกษาส่วนใหญ่ก็มีลักษณะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับเอกชน แล้วก็ระหว่างองค์กรของรัฐด้วยกันครับอย่างเช่น พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับปีพุทธศักราช 2542 พรบระเบียบการบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการปีพุทธศักราช 2556 พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาครับปีพุทธศักราช 2546 นะครับ พระราชกฤษฎีกาจัดตั้งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ปีพุทธศักราช 2543 ครับ กฎกระทรวงที่กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการนับอายุเด็กเพื่อเข้ารับการศึกษาภาคบังคับปีพุทธศักราช 2545 และระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการประเมินเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาระดับอุดมศึกษาต่ำกว่าปริญญาปีพุทธศักราช 2546 นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เอามาบอกเล่าในยุคปัจจุบันนะครับ ทีนี้ นะครับถ้าเราจำแนกกฎหมาย ทางการศึกษานะครับแล้วก็ดูว่า สาระสำคัญของกฎหมายเราก็แบ่งกฎหมายการศึกษาออกเป็น 5 ประเภทนะครับถ้ามาดูเรื่องประเภทแรกก็คือกฎหมายแม่บททางการศึกษา มี อะไรบ้างนะครับ ก็คือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะครับ ปีพุทธศักราช 2542 แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ปีพุทธศักราช 2545 นะครับแล้วก็พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพุทธศักราช 2545 นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่อง กฎหมายที่ว่าด้วยการจัดการโครงสร้างและการบริหารทางการศึกษาครับก็มีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช 2546 กฎกระทรวงระเบียบที่ออกตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ แล้วก็พระราชบัญญัติว่าด้วยการบริหารจัดการศึกษาเฉพาะด้านเช่นพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษาปีพุทธศักราช 2550 พระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนปีพุทธศักราช 2550 ครับ พระราชบัญญัติการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยและพระราชบัญญัติจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ปีพุทธศักราช 2546 ต่อมาก็พระราชบัญญัติจัดตั้งสถานศึกษาเป็นการเฉพาะแห่งเช่นพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเป็นต้นนะครับยกตัวอย่างนะครับ ข้อ3นะครับก็เป็นเรื่องกฎหมายที่ว่าด้วยการประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเช่น พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาปีพุทธศักราช 2546 แล้วก็กฎกระทรวงข้อบังคับประกาศคำสั่งที่ออกตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ข้อ4ครับก็ที่ว่ากฎหมายว่าด้วยการบริหารบุคคลทางการศึกษาเช่น พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปีพุทธศักราช 2547 แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมปีพุทธศักราช 2551 นะครับพรบเงินเดือนเงินวิทยาฐานะเงินประจำตำแหน่งข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาปี 2547 พรบระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาปี 2547 นะครับ พระราชกฤษฎีกาการปรับอัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจขออภัยครับข้าราชการนะครับฉบับที่ 3 ปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ต่อมานะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการศึกษานะครับก็ได้แก่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการศึกษาที่ผู้บริหารการศึกษาผู้เกี่ยวข้องจะต้องนำมาใช้ประกอบการดำเนินงานมีอะไรบ้างนะ 1. พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพุทธศักราช 2546 พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปีพุทธศักราช 2539 นะ แล้วก็พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการปีพุทธศักราช 2540 พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองก็ปีพุทธศักราช 2539 นะฮะ แล้วก็พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองปีพุทธศักราช 2542 นะฮะ แล้วก็ พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีปีพุทธศักราช 2546 ครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาเข้าใจกันก่อนนะครับว่า ในการใช้กฎหมายนะครับบังคับใช้กฎหมายทางการศึกษานะครับ ทีเนี้ย มันจะเป็นเรื่องที่ว่า เราก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ย ผู้บริหารการศึกษาก็ต้องรู้กฎหมายเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตนนะครับ แล้วก็สามารถ ที่จะเข้าใจสามารถปรับกฎหมายให้ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับผู้บริหารการศึกษาก็ต้องมีความสุจริตในการปฏิบัติงาน นะครับซึ่งเป็นเจตนาที่ดีในการบริหารงานตามแนวทางตามที่กฎหมายกำหนดไว้ นะครับ ทีนี้นะครับ กฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือในการบริหารงานไปสู่ความสำเร็จนะครับกฎหมายไม่ใช่สิ่งที่ขัดขวางนะครับ การปฏิบัติงานนะครับ ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับก็เป็นสาระที่เอามาบอกเล่านะครับจาก แหล่งความรู้นะครับ ทาง งานวิจัยที่เกี่ยวกับวิวัฒนาการกฎหมาย ครูนะครับแล้วก็เป็นมาจากเรื่องหอสมุดครุสภานะก็คือเอามาอ่านเอามาเก็บเนื้อหามาบอกเล่านะครับเนื่องในวันครูนะครับก็เอาเรื่อง กฎหมายกับครูวิวัฒนาการก็คือขอเก็บเรื่องเล่านี้เป็นสาระโดยสังเขปไว้นะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ขอให้ครูทุกท่านมีความสุขในวันครู 16 มกราคมครับสวัสดีครับ